มือซ้ายบน ต่อไปถ้าบอกให้เปลี่ยนข้างก็เปลี่ยนข้างสลับกันไอ้จากที่ทุบอยู่กลายเป็นบน
และซอกนิ้วดูซอกนิ้ว ขัดขัดขัดเราต้องขัดขัดขัดซ้ายขัดขัดขัด
ถ้านั่งอาจจะโยกได้ไม่ได้ ใช่เพราะเก้าอี้อาจจะหักได้
ขัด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  ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันล้างมือในวันนี้ลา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  ขัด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  ขัด ขัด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 
หมูหมู
มือหมึกหมึกหมึกไม่ใช่หมุกครับ
หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่น ตุ๋นนึ่ง
ต้มไปไหนต้ม
ต้มนึ่ง
ต้มมา
ทุกท่านเลยนะคะเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะเป็นผู้ มาแล้วนะคะแขนกำลังจะลงพื้นแล้ว
กับทุกท่านนะครับทุกเอสนะครับที่นำอุปกรณ์กีฬา ตัวที่สอง ตัวที่สามครับตบมือต้อนรับ นักโดดของเรา ครับ อีกรูปหนึ่งนะครับกำลังเข้าสู่สนามนะครับจากนี้เข้ามานะผู้พิพากษา ถัดไปครับ ถัดไป นะครับก็ เกือบจะหมดแล้วนะครับส่วนแทนด้านของเรานะครับก็ สนามเรียบร้อยนะครับ